เอาไป
อย่า หมาหัน
ต้องมายืนพิงตรงนี้ไว้นี่ไม่ให้มันชน
ติปัญญาให้รอบคอบ หนึ่ง ยัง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  คุณพยายามเอาขาลงสี
อ่า เออไม่ต้องเอาขาลงไม่ต้องเอาขาลงขับให้มันได้
เกือบค่ะ
เออ เอาขาลงทำไมอ่ะ
ขับเร็ว
เออ ขาลงก็ไม่เซียนดีหว่า โค้งอะไรไปนักหนา เร่งเครื่องให้มันได้ระยะมัน ให้พอดีพอดีเรารู้ขนาดมันการระยะให้มันได้การระยะให้มันได้ เอาเดี๋ยวโค้งทำไมไกลจังนะ
โอ้ยไก่ต้นใหม่บ้านนันกันสับต้นใหม่เลิกก็ได้เลิก
อ้อมไปผ่อนเครื่องผ่อนเครื่องแล้วก็บิด เอาเอาไปออกนอกคอกแล้ว โค้งไกลไป
เมื่อกี้เราเกินต้องเอาขาลงนะ
เบรกก็ไม่มีเขามีให้เบรกไม่ต้องเอาขาลาก เร่งไปดิมันค่อยเกงก็เร่งไป ไม่เร่งอะไรตอนนี้ มันจะล้มก็เร่งเครื่องมันจะให้มันอันนี้อ่อนเกินไปดิเครื่องมันอ่อนเกินไปมันก็ล้มดิ
สี่ ไปแล้วนะ ไปแล้ว
ยังไม่คล่องยังไม่คล่องเอาไม้เอาให้มันคล่อง เอามันคล่อง
ตามไปตรงอื่นบ้างไปตรงอื่นบ้าง
ไม่เอาตรงนี้ยังไม่คล่องเลยไปตรงไหน
โอ้ยมึงก็เบรกก่อนแล้วค่ะ
เออเบรกไม่เบรกอ่ะเบรกก่อนดิเบรกแล้วก็จอด